จากเพจรับทำเรือนไมล์ Jamez3r นะครับ ที่อยู่ติดต่อนะครับ นาย Nathakorn Meethong 79 หมู่ 9 ตำบลบ้านกรด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รหัสไปรษณีย์ 13160 นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0855692576 0855692576 นะครับ แล้วก็ ID Line สามารถแอดได้ที่เบอร์โทรหรือ ID Line นะครับ mr.jamez3r mr.jamez3r นะครับ ครับ หรือแอดได้เข้าไปที่แฟนเพจได้ที่รับทำเรือนไมล์ JAMEZ3R นะครับ ครับผม ตัวนี้เป็นเรือนไมล์จากพี่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดอยุธยานะครับ ส่งมาซ่อมนะครับ เป็นเรือนไมล์เวฟ 125S หัวเถิกสตาร์ทเท้านะครับ ครับ เรือนไมล์ตัวนี้เป็นรีวิวหลังซ่อมนะครับ ก็รายการที่ทำมีดังนี้นะครับ ซ่อมจอระดับน้ำมันเดิมโรงงานมีรับประกัน 1 ปีหลุดลอกล่อนนะครับ เปลี่ยนแผ่นพื้นเรือนไมล์มีรับประกัน 1 ปีนะครับ หลุดลอกล่อนนะครับ เปลี่ยนหน้ากากนะครับ กรอบครอบเรือนไมล์นะครับ ใหม่นะครับ งาน HM นะครับ ก็ทำไฟเรือนไมล์นะครับ ทั้งเรือนนะครับ แล้วก็ซ่อม IC ที่หลุดนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสให้ดูนะครับครับ เข็มฟาดปกตินะครับ ตัวเลขความเร็วฟาดปกตินะครับ แล้วก็ จอระดับมันคมชัดนะครับ ไฟเกียร์นะครับ 1 2 3 4 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเทสตอนปิดไฟนะครับ ความคมชัดนะครับ จอระดับน้ำมันชัดเจนนะครับ มีรับประกัน 1 ปีนะครับ หลุดลอกล่อนมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ครับ ไฟพื้นความเร็วนะครับ พี่ลูกค้าเปลี่ยนเป็นสีฟ้าบูไอไฟจอระดับน้ำมันเปลี่ยนเป็นสีฟ้าบูไอนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ไฟเกียร์1สีฟ้าบูไอไฟเกียร์2สีน้ำเงินนะครับ ไฟเกียร์3สีชมพู ไฟเกียร์4สีแดงนะครับ เป็นการไล่สีโทนอ่อนไปหาเข้มนะครับ ครับ เราได้เปลี่ยน IC ที่หลุดข้างในเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ นี่คือ IC ที่หลุดนะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะคืนลูกค้านะครับ โอเค ถ้าใครสนใจจะส่งมาซ่อม สามารถส่งมาได้ที่อยู่ที่บอกไว้ข้างต้นนะครับ ขอบพระคุณครับ